ราคาผักวันนี้ ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้สามสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้แปดบาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ เจ็ดร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ